ทานองค์พุทธะ
才能真正
ทานนี้คือไม่ใช่อะไรในทาน
大佛祖
แต่สิ่งที่เรียกว่าไม่ทานนี่ก็คือมันมัวแต่งอมอยู่ของตัวเองอยู่งุ่มง่ามอยู่
来不及，来不及，就是没有什么，就是来不及，就是什么，就是闷，就是在这在这，
มัวแต่อะไรในอะไรอยู่อาจารย์หมอ อะไรในเช็ค
在注意，在查，
อะไรในสังเกตอะไรในพิจารณาทั้งนั้นเลยงุ่มง่ามหมดช้าหมด
在注意，在呃呃评论，一问
อะไรในดูอะไรในรู้อะไรในนิ่งอะไรในเฉยทั้งนั้นเลยมัวแต่อะไรในอะไรเนี่ยเรียกว่า
一问评，在管那个，在看，在吃，在听，都是在闷，在装着，在那个
ช้าเลย ล้าหลังเลย
那个在知道那种，
เรียกว่าไกลห่างไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่ามันอยู่ในซอยของตัวเองอยู่ไง
就是才是说圆的，是圆的，很远很远的，
มัวแต่อยู่ในซอยตัวเองอยู่เว้ยไม่ออกจากซอยตัวเอง
靠近那个宅的地方，没有出去那个香，好像进去香啊，没有出去的，
พอไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปเลยก็เรียบร้อยแล้วไม่เข้าซอยไหนทั้งนั้น
这无关于故，才是样的完全没有进去什么的香啊，
ซอยตัวเองก็ไม่เข้าซอยสังสารวัฏก็ไม่เข้า
进去这个居民都没有进去，灵体世界也没有进去，
นี่เรียกว่าตรัสรู้พร้อม
才是是讲那个是说
ไม่ติดพร้อมกันนั่นแหละนะ
啊，总结的顿时的，没有什么迷雾什么，
ไม่หลง พร้อมกันคือความไม่หลงอ่ะ
就是同一不迷雾。
มันเหมือนกันไปเลยไม่เนี่ย
一样的不的不的一样出去的，
อืม นั่นแหละลูก
同样。
ไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยมันเหมือนกันไปเลยพร้อมกันไปเลย
无关于故，同样出去，
ภาคที่ภาคหยาบทั้งหลาย
不管生死、灵魂、肉身，
เพราะว่าอะไรในอะไรนั่นแหละมันก็ยังทุกข์อยู่ไงทรมานอยู่ทนยากอยู่
有什么的，有什么就是什么，就有苦因的，很难受，很难忍，
เวทนาอยู่ระคายเคืองอยู่รำคาญอยู่
就是接受。
ก็เพราะยังอะไรในอะไรอยู่นั่นเองมันก็มีความรำคาญ
因为有什么的什么就知道什么，就是会有一点讨厌，感觉的讨厌，意思是有感觉讨厌的，无聊。
มีความระคายเคืองนะ ดังนั้นเนื้อหาตรัสรู้เนี่ยสรุปเรื่อยๆเนี่ยสรุปเนื้อหาการตรัสรู้แห่งพุทธองค์เลย
就是啊，所以啊，要用那个顿词总结，
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
就是我呃大佛祖这个总结涅槃的意思。
ไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดเนี่ย
也没有无关，那个解脱还没是还不是解脱的，
เนื้อหาเดียวกันหมด
就是一样的总结，一样的内容，
แต่แต่บัญญัติล้างบัญญัติดีๆไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันไปเลยนั่นแหละมันจะ
就是要要好好的清晰的文字语言，
ไม่ ไม่มีอะไรต่อไปแล้วนะ
就是没有什么的去
บัญญัติล้างบัญญัติ
选择来，要清晰文言，
บัญญัติไหนก็มาจบนี่แหละ
清晰的文言，
บัญญัติ
有什么清，有什么的言，有什么文字的要清晰的，清晰文，取清晰的文文
ยุคนี้ก็ต้องจบแบบนี้แหละนะ
文字文字。这个时代这样总结，
ยุคนี้นะก็ต้องจบแบบนี้แหละลูก
这个时代这个总结这样子总结的，
ถ้าไปยกต่อไปแล้วก็อาจจะใช้บัญญัติอย่างอื่น
要清楚。上一次应该
อย่างว่างอย่างเงี้ย
上一次不知道要用什么的文字，
ก็ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างกันไปเลยนะ
就是空的，空不管的空的，
จะได้ไม่มุ่งหาว่างมุ่งเอาว่างหรือพยายามว่างหรือคอยว่าง
也不是要想，不要想到那个努力要空的，
เข้าใจไหม ไม่เกี่ยวกับว่างไม่ว่างกันไปเลยอย่างนี้ไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพานไปเลยอย่างนี้
要无关于无关于空，无关于涅槃，
เรียบร้อยเลย
要知道那个涅槃，涅槃没有什么的意义，没
นิพพานที่ไม่มีความหมายว่านิพพานไปเอง
意义的
ล้างตัวมุ่งเอาไง
内涵，就是可以呃，可以说的是就是呃，清洗那个祈求要请求的那种端，简短那个想要那个
สรุปตัดตัวหลงมุ่งเอาแหละ บัญญัติที่ล้างประธานบัญญัติที่ล้างโมหะ
意思，就是用那个文字清洗
บัญญัติที่ล้างในบัญญัติเอง
苦因清洗欲望，
บัญญัติที่ล้างความปรารถนาบัญญัติที่ล้างความต้องการบัญญัติที่ล้างบัญญัติเอง
清洗这个需要，清洗清洗文字，清洗文，洗掉自主动自己洗那个文字语言
มันเหมือนกันไปเลย
一样的，
ไม่เนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ในไม่เนี่ย
不的要一样，要无关于不，
ไม่ใช่คอยไหม้จากอะไรนะไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยลูก
不是光泽在不什么的，要不出去，
มันจะจ้าออกเลย
炸出去，它主动炸，
จะจ้าออกเลย
自然炸出去。
ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเรื่อยๆไม่ใช่มัวแต่ไปคอยไหม้จากอะไร
与无关于不，不是不这不是光泽是在不什么的，从什么，
ไม่ใช่มัวแต่แค่ไหม้
不是在
ไม่ใช่มัวแต่ไปไหม้จากอะไรไม่ไม่มัวแต่แค่ไหม้
在的不，不是在的要在不，要无关于不，
ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยพร้อมๆกันเลยทุกสิ่งอย่าง
同样一起出去，
ไม่ใช่อะไรในไหม้มันเหมือนกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างลูก
不是在不什么的一样，所有的所有的要从不出去的不，
อย่างนี้นะสรุป
这样子总结。
ตรัสรู้แล้วใช่ไหมช้าเพราะอะไร
我顿除了，为什么慢呢？
ช้าเพราะมันเป็นมัวแต่อะไรในอะไรอยู่มันเลยช้า
因为是慢，为什么慢？因为你是在的什么什么是在什么的，在要了解要了悟的，都是慢。
การช้าของทุกคนเนี่ยมันก็ลักษณะเดียวกันหมดก็มัวแต่อะไรในอะไรอยู่
每个人都是慢，都是每个人都是一样的。为什么慢呢？就是
ตั้งแต่อะไรในจิตอะไรในดูอะไรในรู้อะไรในสังเกตอะไรในพิจารณาอะไรในใคร่ครวญอะไรในข้ามควร
这什么是在什么，就是在看得见，在光泽看见知的，在在要想很多的，要定要轻，要热情，
อะไรในนิ่งอะไรในเฉยอะไรในสบายอะไรในไม่สบายอะไรในหลับอะไรในตื่น
要轻，
อะ อะไรในสติอะไรในสมาธิอะไรในฌาน
呃，轻松什么的，禅定。
ช้าหมดอะไรในตบะช้าหมดอะไรในญาณอะไรในรู้อะไรในไม่รู้
有禅定的闭关，有有知有看，
ก็มัวแต่อะไรในอะไรของทุกคนนั่นแหละแล้วแต่ว่าอะไรในอะไรของแต่ละอะไรในอะไรเนี่ยมันจะ
都是无光泽是在什么什么什么的，每个人都是什么什么，有什么的什么的什么，
ต่างกันไปอย่างไรล้วนแล้วแต่ช้าหมด
它会有差别，都是慢的，
ล้วนแล้วแต่ช้าหมดเลย
都是很慢的那种。
ฉะนั้นก็สรุปล้างเลยสรุปล้างไอ้อะไรในอะไรเนี่ยล้างเลยก็ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลย
有比较有差别，要总结清洗，就是清洗什么？清洗就是总结那个什么的在什么的，
ไม่ใช่อะไรในไหม้กันไปเลย
不要什么的，在什么的，
ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลย
无关于不。
ไม่ใช่อะไรในไหม้กันไปเลย
不是什么的在什么的一样的出去，
ไม่ใช่อะไรในอะไรกันไปเลย
不是什么在什么的
ล้างไปเลย
清洗，
แล้วมันจะเหมือนกันหมดเลยโดยนิพพานอยู่แล้วเหมือนกันหมดโดยนิโรธอยู่แล้วเหมือนกันหมด
这样子在一样的，就是一样的内涵，一样的
โดยที่ไม่มีความหมายเลย
理念，
ว่านิโรธนิพพานอะไรนะ
没有什么意义的，都是理念内涵。
ถ้ามันตามของตัวเองอยู่มันก็ช้า
就是如果跟自己的话，会很慢。
เมื่อแต่ตองอะไรอยู่ต้องตัวเองอยู่ก็ช้าทันทีเลย
因为因为是是在只在我们的自己的话很慢的，不可能不可以只在什么的，
ตองอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แม้แต่ตองไหมก็ยังไม่ได้เลย
只在不的也不行，
ไม่เกี่ยวกับไหมไปเลย
要无关于不的出去的。
ต้องอะไรช้าหมด
你只在什么的话呢，都是很慢，就是
นะ แม้แต่ตองไหมไปต้องไหมได้ยังไงก็บอกไม่เกี่ยวกับไหม
不也是慢，不可以是只在那个不，因为的话说了无关于不，你要没只在不吗？因为无关于不，
อะไปต้องไหมได้ยังไงก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับไหม พอไปต้องปั๊บมันก็เลยคดเลย
因为你只在那个不的话，就是完了，没有不了，就是完了。
เออก็ยึดซ้อนเลย
因为就是有掺杂，
ไม่รู้ตัวเลยว่ายึดซ้อนเลย
嗯，有那个迷雾掺杂了，
ตองอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ตองไหม
执着，执着了，就是掺杂执着，
ก็บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับไหม
就是说了，就是无关于不，
นั่นแหละ
是
ได้จบตรงได้เนื้อหาตัดสรุปสรุปเลย
这样，这样是用那个内容的断词总结。
ขนาดตองว่างก็ยังไม่ได้เลย
你只在那个空的也不行，因为空，你知道空也是不知道空什么的，
พอตองว่างมันก็ไม่รู้อะไรในว่าง นะ อ่า ไม่เกี่ยวกับว่างไปเลยนั่นแหละเรียบร้อยเลย
要无关于空，就是这样子完全了。
ว่างที่ไม่ใช่ว่าง
空不是空，
มัวแต่ไปตองว่างตองว่างเหมือนก็ว่างเป็นตัวเป็นตนอยู่ได้
你是在那个空也是没有空的，
นะ มัวแต่ไปตองไม่มีอะไรเหมือนก็ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนหรือไงเป็นภาวะเป็นอะไร
不是空什么的，因为没有什么了，因为没有什么了是吗？有没有没有什么了，还要
ไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยเนี่ย
执着什么？要无关于不出去的，
ไม่ใช่ตรงที่ไม่มีอะไร
不是在什么光的什么什么的，
มัวแต่ไปตองไม่มีอะไรอยู่
因为只在那空的，因为没有什么的空没有什么，要无关
ไม่เกี่ยวกับไม่มีอะไรมันไม่ใช่ตรงที่มีอะไรหรือไม่มีอะไร
无关于什么，不管那个有什么没有什么的，
เนี่ยมันจะได้ล้างนะตัวคอยซ้อนนะลูกนะ
这样可以清除，因为有那个复界复杂，因为有那个苦因欲望掺杂进去，也可以清洗的。
สมุทัยซ้อนโมหะซ้อน บอกแล้วตรงไหมยังไม่ได้เลยตรงไหมมันก็ยังก็มันไม่ตรงแล้ว
说啦，提到那个不也不是的，
ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับไหมยังจะไปตรงไหม
因为只说无关于不还在
มันก็จะได้ไปแช่อยู่นะ
光着在不的话呢，就是定。
ไม่เกี่ยวกับไหมมันเหมือนกันไป
无关于不一样，同样出去，
ไม่ใช่มัวแต่คอยไหมหรือตรงไหมหรือแค่ไหม
不是光着在不。
แค่ไหมเดี๋ยวก็นั่งแค่นอนแค่แล้วนะ นั่งคานอนคาล่ะ
如果光着的不就是在站坐吃坐，
ที่มันล่าช้าเพราะมัวแต่ตรงนั้นตรงนี้อยู่นั่นแหละมันเลยมันช้าช้าเพราะมันงม
无关于谁的，是慢的，慢的，为什么慢的？跟着龙炮来不及慢的，因为
งมมันไปหลงงมซะเองกันอยู่นะ
就是迷雾，迷雾有迷雾。
แล้วที่งมนั้นก็คือวิบากนั่นเอง
为什么有迷雾？
วิบากบันดาล
就是有业障，业障会安排有业力进去的，
แต่นั้นก็สรุปตัดรู้ตัดวิบากนะ
就是要总结，总结什么？
ไม่ต้องมาให้ใครตัดนะวิบากตัดเอง
总结业障业力，不用跟谁，不用叫谁帮忙，自己帮助自己断除，了断的。
ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันให้มันหมดใจเลยตลอดเวลาหมดใจแล้วว่าตลอดเวลา
嗯，有关于不哈麻痹，用那个心的麻痹，一直一直一顿一步。
เออให้เลือกเวลาเวลา
没有，不用想有什么时间，不用调时间。
ไม่ต้องให้ใครบอกก็บอกตัวเองเลย
不用不用等谁告诉你，要自己告诉，要无关一步提醒自己
ไม่เกี่ยวกับไม่กันไปเรื่อยๆเลยทุกอย่างสรุปจบพร้อมอย่างนี้
所有的
ไม่ต้องให้ใครบอกบอกตัวเองนะ
总结，不用不用等谁告诉你，就是自己告诉自己的。
ไม่เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆก็บอกตัวเองลูกไม่ต้องให้ใครบอก
无关一步，不断不断这样子，自己告诉自己，提醒自己。
บอกตัวเองทุกครั้งมันก็เหมือนกับเนื้อหาตรัสรู้สรุปให้ทุกครั้งเลย
无关一步，不断不断，每次告诉自己的话，就是
ก็โล่งออกทันทีแหละเบาออกทันที
总结断除，就是可以透出去，可以清醒，一直很轻的。
บอกตัวเองดิ
自己告诉自己，提醒自己，不用等谁要告诉你的。
อย่าให้ใครบอก มันเหมือนกันไปไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ยมันเหมือนกันไปแล้วบอกตัวเองดิมันเหมือนกันไปไม่เกี่ยวกับไม่
一样的，一样的，同样出去的，告诉自己啊，同样出去啊，一步的，
ไม่ไม่ อืม ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปก็บอกตัวเองอย่างอย่างนี้บอกดิ
无关一步，无关一步，一样同样出去，这样告诉自己，
เอออย่าให้ใครบอก
不用等谁告诉你，
ไปรอให้ใครบอกมันก็
不用等，不用告诉谁，什么时候，什么时候啊，
ชั่วโมงไหน วันไหนเดือนไหนปีไหน
什么时候啊，哪一天，哪一日，哪一日，哪一年，什么时间，
เวลาไหน เมื่อไหร่
什么时候？
ถ้าตัวเองเนี่ยบอกตัวเองได้ตลอดเวลา
如果自己，如果自己告诉自己，什么时候都可以告诉自己一直的，
ถ้าไปรอให้ใครมาบอกแล้วเมื่อไหร่
要等的，等的，等等等等谁告诉你啊？那是什么时候会告诉你呢？
เออ เรื่อยๆเลยไม่เกี่ยวกับไม่เนี่ย
一直一直不断不断的不的，
มันพร้อมกันไปก็บอกตัวเองอย่างนี้แล้วแต่จะบอก
同样出去，同样出去这样子，要告诉自己这样子，告诉自己的。
จะให้ใครมาบอกลิซ่าบอกเหรอ
等谁说啊？等谁告诉你？
ฮะ ลิซ่าปูหนีบลิซ่า
伊萨知道吗？伊萨就是有手机啊，他会告诉你，告诉人家的。
ให้ลิซ่าบอกเหรอให้ชนีบอก จ๊ะอาสยามบอก
就是说那个明星，
อีพวกลิงข้างบางชนีบอกมันมันบอกอะไรบอกหาอะไรเป็นลิงเป็นข้างหมด
那都是还呃猴子的，那个猴子没有什么重要是吗？那个很混乱的，你要自己告诉自己就好了。
เออ ยังไง มึง
你们
รู้จักสังสวัสด
你们认识轮回世界
น้อยไปซะแล้ว พามึงวนเลยก็แล้วกันให้หาพนั้นบอกอ่ะ
太小看他了，因为轮回世界的话，告诉你的话，他会帮你循环轮转的。
ฮะ นี่นั่นโน่น
那个那个那个那种，
รู้จักสังสวัสดน้อยไปดิ
认识轮回世界太小看他，不用
ให้หาอะไรบอกให้หาอะไรไปบอกนั่นน่ะ
谁告诉你的，
มึงก็วนตามอยู่นั่นน่ะที่ผายไวป่วงหมด
都是会循环轮轮的。
经常都是倒霉的东西。
ก็บอกตัวเอง
告诉自己好了。嗯，
ใครใครบอกอ่ะจะโดนหลอกเยอะ
再告诉你就会有人
ฟังใคร
骗你，听谁的，
ส่วนมากจะโดนหลอกเยอะ
被骗的，迷雾的，
เนาะ
有
เออ
有迷的，
ขนาดบางครั้งตัวเองบอกไม่ตรงกับเนื้อหาตรัสรู้ตัวเองยังหลอกตัวเองเลย
自己自己又会骗自己的，因为没有用总结的那内容的去
ฮะ บอกคิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้หลอกตัวเอง แล้วนับภาษาอะไรคนอื่นบอกแล้ว
总结是吧？都会骗自己的，其他人告诉也是更
จะตรงยังไง ดีๆบทสรุปประธานไม่ให้แล้วเนื้อหาตรัสรู้ประธานไม่ให้แล้ว
骗的，就是他也不给我们的
ก็สรุปดีๆ
内容的总结了，好好的总结的。
เจ๊งหมดเลยสังสวัสดเล่นกันจนเจ๊งเลย
这样子，其实是这个玩太玩太多了，倒霉了，
โหดลำบากเลย
就是很难度化，
เผยแผ่นะหาอะไรก็ไม่รู้โปรดลำบากเลยเนาะ
因为他们他们都要发
ค่านิยมตกต่ำหมดเลยค่านิยมขี้ค่านิยม
是什么的流行，这个是流行什么的？流行就是不好的流行的，
ตรัสรู้ตามลำบากเลยมัวแต่ติดค่านิยม
嗯，那个断除了物根的根的
ค่านิยมเรานิยมกูนิยม
内涵很难的，苦，
เขานิยมค่อยนิยม
因为流行什么的流行。
นั่นแหละเรียกว่าค่านิยมทั้งหมด
流行就是
เจ๊งเลย
就是真正的现在的流行的，
อุปทานหมู่โมหะหมู่ตัณหาหมู่
都是苦因
เจ๊งเลย เจ๊งทั้งหมู่
很多，欲望很多，都是所有的人觉得要倒霉的。
อะไรก็ไม่รู้
我们都不知道，
บอกตัวเองดีๆลูกไม่บอกตัวเองใครจะบอก
好好的告诉自己，不要等谁。
ไปรอให้ใครบอกไม่ทันหรอก
自己等不用等谁告诉我们，
ไม่ทันการเพราะตัวเองมาตลอดเวลาก็ต้องบอกตัวเองดินะสรุป
来不及，因为有，因为我们的自己就是
เนื้อหาตรัสรู้
可以自己
บอกตัวเองดีๆ
一直一直告诉自己，
ไม่นี่ก็คือไม่เกี่ยวกับไม่ไปเลยทุกอย่างทุกอย่างมันพร้อมกันไปไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไป
不就是无关于不，所有同样自己同样出去，
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แค่ไม่
不是不光着的不，不是光着的不，不是刻在的不。
ไม่ใช่แค่ไม่ไม่ใช่คอยไม่ ไม่เกี่ยวกับไม่มันเหมือนกันไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง
无关于不，同样出去，所有
แล้วมันจะไม่ใช่อะไรในอะไรไปเอง
就是变成就是
มันจะไม่ใช่ไปเอง
出来什么不什么的，
ไม่ใช่ไปคอยไม่ใช่
不是什么的在
มันจะไม่ใช่ไปเอง
不什么不，
ไม่ใช่ไปคอยไม่ใช่
它会无发，
มันจะไม่ใช่อะไรในอะไรไปเองดี
好好的。
ฟังใครไม่ฟัง
听谁不听？
จนจะเป็นหาไปหมดแล้ว
就是你乱听的，要
เออ
就是变成是什么就知道。
วงนั้นวงนี้ฟังใครไม่ฟัง
听谁不听？
จนจะเป็นหาเป็นเหวไปหมดแล้ว
嗯，乱听乱听别人的话，就是
จักรจันทร์เลไลมึงเห็นไหมน่ะ
是这样的。
มาจากไหนก็มาจากพวกหาทั้งนั้นนักร้องนักหลอกนั่นแหละ
你听啊，那个那个
ฟังใครไม่ฟังฟังนักร้องนักหลอกมึงอ่ะจักรจันทร์เลไลเป็นฝูงหมดน่ะ
那个动物啊，虫啊，有的声音啊，就听谁是那个音乐啊，听听音乐会的啊，
เยี่ยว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 ยุบยับยุบยับยุบยับ
唱歌人啊，那个就是
มันก็จับไปปิ้งกินจับไปเสียบ
<coughs> 唱歌人啊，唱歌的人啊，那个就会在那个动物有声音啊，叫的。嗯。
ทีนี้จักรจันทร์
那种有声有声音，动物声音就萨克萨，不知道你们做什么都会很大声唱声音的，现在就是它的部分。啊，
ตะเบงเซ็งแซ่กันเต็มหมด ดีๆไม่ว่าจะฟ้าจะดินสรุปเหมือนกัน
嗯，就是说那种，不管天地都是一样的总结，
ไม่ใช่อะไรในไม่เหมือนกัน
无关于不什么的，
อืม ฟ้าดินสรุปเหมือนกัน
天
ทิพย์หยาบสรุปเหมือนกัน
地肉身灵识一样的总结，同样总结。
ไม่ใช่อะไรในไม่เหมือนกัน ดีๆไม่เกี่ยวกับไม่เหมือนกันเลยน่ะ
无关于不一样。
ไม่เนี่ยก็ว่าดีแล้วก็ว่าตัดละ
不说好了，好了，不见得了。
ทำไมไม่ก็ไม่ตัดไง
如果不没有不的话，我们有
แล้วเราก็ล้างตัวตัดไปอีก
也要清洗那个脚。
ไม่เกี่ยวกับไม่กันไปเลย ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันไปเลย
要无关于不，无关于不再不出去
มันเหมือนกันเลยไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
一样，同样，无关于不不。
ที่เขามีการตัดอยู่แล้วเนี่ยก็ล้างตัดไปอีกนะไม่เกี่ยวกับไม่กันไปเลย
是有那个有剪了是吗？有剪是吗？就还要
ที่ไหม้อยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยลูก
还要就布剪的出去，要布出去的，
ไอ้ที่มันคอยไหม้กันอยู่เนี่ย
剪了还在布出去，因为还在布的话呢，就又再布的，
ก็ไม่เกี่ยวกับไหม้กันไปเลยนั่นแหละมันจะได้
要无关于布的才是
ไร้ร่องรอย
无
อยากไหม้เลยนะนั่น
恐惧的布的，
แหละไหม้ที่ไม่ใช่ไหม้ละ
就是布不是布什么？布不要布，
ไหม้ที่ไม่เอาไหม้ ทุกอย่างเหมือนกันเลยสรุป
所有的一样总结，
ตัดสรุปเหมือนกัน
总结的顿
ไม่เกี่ยวกับไหม้มันเหมือนกันไปเลยทุกอย่าง
一样的，所有
ไม่ต้องมาแยกแยะแล้วต้นไม้ต้นหญ้าต้นนั่นต้นนี่อะไรธรรมชาติธรรมชาติอะไรในนอกไม่ต้องแยกอะไรเลย
不用分这分这边，就是草啊、树啊，内外都不用分别，
สรุปตัดสรุปพร้อมกันเลย
要一起断除，一起总结，
เดี๋ยวมันจะไม่เข้าไปติดไม่เข้าไปยึดพร้อมกันทั้งหมดทุก
这样子不会迷雾之主啊，这是什么的？
ทุกสิ่งทุกอย่างไปเอง
所有的
นี้
直发。
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปเรื่อยๆ
无关于故，不断不断，
มันหมดละ คลายจากรูปคลายจากเสียงคลายจากกลิ่นคลายจากรสไปเอง
它会消散，消散什么？消散为出法，
คลายจากดูคลายจากรู้คลายจากเห็นไปเอง
消散那个是看
คลายจากความเป็นรูปเป็นนามไปเองคลายจากความเป็นกายเป็นจิตไปเอง
真实都消散，真实
เออ ฟังฟองฟังคลายจากกายจากจิตไปเอง
消散，
จากสรรพสิ่งไปเอง
然后五万五万五万五是都不放开消散，
เกี่ยวกับไม่เรื่อยๆบอกตัวเอง
无关于故，不断不断告诉自己。
บอกตัวเองบอกสรรพสิ่ง
告诉自己，告诉五万五千，
บอกพร้อมๆกันไปนะมันเหมือนกันไป
同样告诉自己一样的。
ไม่เกี่ยวกับไม่กันเรื่อยๆเรื่อยๆมันเหมือนกันไป
无关于故，不断不断，同样同样一样，就是
บอกตัวเองบอกสังสวัสดิ์
告诉自己，告诉轮回世界，
สรุปให้ตัวเองสรุปให้สังสวัสดิ์ดีๆ
总结总结给自己，给轮回世界，好好的。好好的，我吗？我吗？我吗？